วัสดีครับ วันนี้ครัวตาจ่อยจะมาแกงเนื้อหน่อไม้กับหน่อไม้ดองให้ลองดูกัน ว่าวิธีการแกงเนี่ยของตาเนี่ยมันมีเคล็ดลับยังไง ก็เอาไปทำกันดูว่าจะทำยังไง นะ หน่อไม้ดองนี่นะเราต้องเอาไปต้มก่อนนะ ต้มประมาณทั้งยี่สิบนาที เพราะว่า มันจะได้ไม่เหม็นเปรี้ยว แล้วก็เนื้อเนี่ยต้องใช้เนื้อไอ้ส่วนด้านนอก เพราะว่าเราต้องเอาไปตั้งให้มันตั้งอาหารกะทิให้มันออกเปื่อยก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่เปื่อยแล้วเวลาแกงออกมามันจะไม่อร่อย ไอ้หน่อไม้ดองที่เราจะไปแกงกับเนื้อเนี่ยนะเราต้องต้ม ไว้สักประมาณสักยี่สิบนาที เพราะว่า มันจะได้ไม่เปรี้ยวเวลาแกงมันก็จะไม่เหม็นโอ เราต้มไว้สักยี่สิบนาทีแล้วก็มาหั่น เรามาดูส่วนผสมที่เราจะแกงหน่อไม้ดองกับเนื้อนะ หน่อไม้ดองนะที่เราไปต้มแล้วก่อนนะเพราะว่ามันถ้าไม่ต้มแล้วมันจะเปรี้ยว แล้วก็เนื้อเดี๋ยวเราจะไปตั้งกับห้างกะทิให้มันออกเปื่อยก่อนนะ แล้วก็มีน้ำพริกแกง มีเกลือ มีน้ำปลา มีรสดีแล้วก็มีกะทิ แล้วก็น้ำตาลเราจะตัดด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึง แล้วก็ไอ้หัวละพาพริกพริกอ่อนที่เราหั่นไว้ เราจะเคี่ยวเนื้อกับห้างกะทิให้มันนุ่มก่อนนะประมาณสักสิบห้านาทีก่อนเราจะแกง เราจะเคี่ยวเนื้อสักสิบห้านาทีก่อนนะให้มันนุ่มก่อนนะ พอเนื้อมันนุ่มเราก็จะเอาไปแกงเนื้อกับหน่อไม้ดองกันเลยนะ เนื้อที่เราตั้งไว้เปื่อยแล้วนะเราก็เอาเนื้อขึ้นมาก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะได้เอาพริกแกงลงไป ผัด กับห้างกะทิที่เราเคี่ยวเนื้อ กะทิไอ้แกงเนื้อกับหน่อไม้ดองเราแตกมันแล้วนะเราก็จะใส่เนื้อลงไปเคี่ยวก่อน เพื่อให้มันจะเข้ากับเข้ากับพริกแกง เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปด้วยนะ เราใส่เนื้อกับหน่อไม้ลงไปแล้วนะเราก็ปรุงรสกันเลยนะ ก็จะมีน้ำปลา แล้วก็เกลือ เราก็จะตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บ นาทีนะ ค่อยใส่พวกกะทิ พวกเนื้อ เนื้อเนื้อกระไม้ที่เราใส่ลงไปที่เราเคี่ยวไปสักสิบห้านาทีนะ เพราะว่าน้ำแกงมันจะได้เข้าไปในเนื้อในหน่อไม้ เนื้อกับหน่อไม้ดองที่เราเคี่ยวไว้นะมันได้ที่มันนุ่มได้ที่แล้วนะ เราก็จะมาใส่พวกกะทิลงไป ไงวันนี้ แกงหน่อไม้ดองกับเนื้อห้องครัวตาจ่อยนะ เสร็จแล้วนะ ตาทำกลางไส้ฝนแล้ววันนี้ ทำไปฝนก็ตก ตาตั้งใจทำออกมาให้มันดีเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันและได้เอาไปทำ เอ่อที่บ้านกินที่บ้านก็ได้ทำค่ายก็ได้นะ แล้วก็ช่วยดูตาเสร็จแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ตาด้วยนะ ตาได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ดูกันอีก แล้วก็เอาไปพัฒนาหรือว่าเอาไปเป็นอาชีพได้นะ อร่อยต้องลองนะ